เปิดวาร์ปสายชีสที่ชอบทานอาหารอิตาเลียน ลูค่าซินี่ อะไวน์สตอรี่ภูเก็ต เห็นแล้วต้องว้าวมากๆสำหรับสายชีสผู้ที่ชื่นชอบการทานอาหารอิตาเลียน พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิค อิ่มอร่อย ไปกับบรรยากาศ รสชาติของอาหาร และสร้างบรรยากาศด้วยการทานไวน์ชั้นนำระดับประเทศที่นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจากอิตาลี กับร้านค้าลูคาชินี่ อะไวน์สตอรี่ภูเก็ตเชิงทะเล ร้านแนะนำที่ไม่ควรพลาด ซึ่งงานนี้บริหารงานโดยคุณกมลวรรณ เลาหสุนทราธรรม ซี อี โอ บริษัท อัลเทอร์เอโก โกเมนต์
ร้านลูคาชินี่ A Wine Story นะคะ ก็ก่อตั้งมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ปี
ค่ะ
แรกๆเนี่ยชื่อร้านเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นชื่อของเจ้าของร้านเองโดยคุณลูคาชินี่อะค่ะ
ค่ะ
แรกๆเนี่ยเราจะทำเป็น wine bar Wine Story ตอนนั้นเรามีแค่ไวน์นะคะ เป็นไวน์ที่เรา import มาจากอิตาลีเลย แล้วก็มีแค่เป็นชีส
ค่ะ
cold cut ต่อมาคุณลูค่าได้ปรับแต่งปรับปรุงร้านแล้วเราก็เพิ่มคอนเซ็ปต์คอนเซปต์เอาอาหารอิตาลีเข้ามาจอยด้วยเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นสไตล์อิตาลีเลยการจัดร้านเป็น cozy เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก เป็นสไตล์ Family ค่ะ ไฮไลท์ของร้านจะเป็นเส้น tagliatelle เป็นเส้น homemade ของเราพาสต้านะคะ ซึ่งเชฟเราทำเองสดๆ ใหม่ๆ ทุกวันเลย เมนูหลักๆ ที่ร้านที่จะขายดีมากๆ คือ tagliatelle ซีฟู้ดริซอตโต้ porcini ริซอตโต้ porci ฟูเอ่อ porcini ค่ะ
ในส่วนของรสชาติล่ะคะ
รสชาติถ้าเป็น tagliatelle ซีฟู้ดเนี่ยเราจะ base ด้วยซอส tomato ก็จะมีสไตล์ซีฟู้ดซีฟู้ดกลมกล่อมอร่อยแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกกันว่าของเราเนี่ยเป็น recipe ของต้นตำรับของอิตาลีเลย แต่ว่าเมื่อเรามาเปิดแล้วหลังจาก สองสาม ปีนี้เรามีคนไทยเข้ามาร้านของเรามากขึ้น เราก็มีการปรับปรับแต่งอาจจะแบบเพิ่มพริกได้นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นค่ะจากโควิดทางร้านเราก็มีมาตรการตามรูปแบบของรัฐบาลทั้งหมดนะคะ ก็คือมีการสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างพนักงานของเราเนี่ยมีการตรวจโควิดกันทุก สามถึงห้า วันนะคะแล้วเราก็มีการจากเมื่อก่อนที่เราไม่ได้มี
ค่ะ
Delivery ตอนนี้เราก็มี Delivery ให้ที่บ้านไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่ง ก็คือเราก็ปรับไปตามสถานการณ์ของของช่วงนี้ค่ะใช่ค่ะ เรามีไวน์อิตาลีที่คุณลูค่าเป็นคนเลือกเข้ามาเอง เป็นไวน์ตัวพรีเมียมมาจากอิตาลีทั้งหมดค่ะไวน์เนี่ยจริงๆแล้วว่ามันมีหลายมาจากหลายประเทศอะเนาะ แต่ว่าของเราเนี่ยคอนเซปต์ของเราก็คือเป็นร้านอาหารร้านไวน์บาร์อิตาลี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไวน์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยจะไม่มีของประเทศอื่นเลยค่ะ ซึ่งไวน์แต่ละตัวมันก็จะมีแต่ละองุ่นแตกต่างกันไป
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้คุณลูค่าช่วยแนะนำในเรื่องของติดตามเราได้ทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ Instagram นะคะ หรือไม่ก็เอ่อ ดับเบิลยู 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 เป็นเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ลูคาชินี่ ดอท คอม นะคะจะมีเบอร์โทรศัพท์ทางทางเรามีการโปรโมทโปรโมชั่นสินค้าทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางค่ะ
ค่ะ
นะคะ ลูค่าชินี่ อะไวน์สตอรี่ นะคะ ตั้งอยู่ที่โบ๊ทอเวนิวเชิงทะเลภูเก็ตนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ
ค่ะ
เรามาทานอาหารกันดูอร่อยแน่นอนรับรอง